ขนาดขายังขาวที่ก้มกราบแบบมีเรื่องราวนะครับก็ไม่ใช่อะไรเป็นเรื่องราวของหนุ่มน้อยหน้าใสครับที่ตอนนี้อายุ 30 แล้วยังไม่เคยมีแฟนปลายยังไม่เปิดครั้งแรกครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะมีแฟนอีกตอนเมื่อไหร่ก็เลยให้ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยครับสอนหน่อยจะได้ไหมคนไม่เคยครับจะให้ทำไงช่วยสอนผมทีอายุและงานดีแบบนี้นะครับบอกเลยว่าหาค่อนข้างยากแต่กูก็หามาได้อยู่ดีเนาะก็ต้องขอยกมือกราบสวัสดี everybody social cam วันนี้ก็คือแจมครับบอกเลยขาวบางอย่างดีก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิปนี้และก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปไม่รู้จะเป็นอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาและก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยล่ะพ่อแม่จะได้ไม่ต้องทักแชทมาด่าผมเข้าเรื่องกันมาแบบงงๆนะครับนะสถานที่บ้านหลังนึงเราก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งครับกำลังคุยกับแฟนพูดด้วยท่าทีที่เขินอายนะครับทำตัวไม่ถูกผู้ชายก็คือแบบไม่รู้จะพูดนะครับหรือต่อว่ายังไงเพราะว่าผู้ชายเพิ่งมีแฟนมาใหม่ครับตอนอายุ 30 ก่อนหน้านี้คือไม่เคยมีแฟนเลยนะครับหรือผ่านมือใครและก็เหมือนตัวแฟนผู้ชายจะตัดสินใจครับจะมาขอนอนด้วยในอาทิตย์หน้าตัวผู้ชายก็รู้สึกเขินเป็นบ้าครับพร้อมกับเครียดด้วยเพราะว่าไม่เคยมีอะไรด้วยครับซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกตัดภาพไปในตอนดึกต่อเลยนะไปแบบไวๆผู้ชายที่ยกแก้วกระดกไปนะครับคือเจ้าของบ้านส่วนผู้หญิงข้างๆนะครับก็คือแฟนตัวผู้หญิงสาวคนนี้นะครับกับพระเอกเนี่ยอายุเท่ากันนะแต่ว่านะครับหญิงสาวคนนี้แต่งงานกับเจ้าของบ้านไปแล้วตัวผู้ชายที่รับบทเป็นเจ้าของบ้านนะครับคือลูกพี่ลูกน้องของพระเอกนะคือตัวนางเอกคนนี้อะฮะมัน perfect สุดๆเลย perfect จนถึงขนาดที่ว่าตัวพระเอกเนี่ยครับมันก็หลงรักแต่ก็รักไม่ได้ไงครับเพราะว่าแฟนพี่กูและตัวนางเอกก็เหมือนรู้นะครับเห็นหน้าพระเอกเนี่ยเหนื่อยๆพระเอกก็บอกพอดีรู้สึกเมื่อยไม่รู้จะคุยอะไรเรื่อยเปื่อยนะพอดีเพิ่งมีแฟนตัวนางเอกนี่คือตกใจแทนเลยนะครับว่าเฮ้ยเธอมีแฟนแล้วหรอพระเอกก็บอกใช่แล้วแหละฉันเพิ่งเป็นแฟนกับเธอแต่ก็คุยกันจนเก้อแล้วนะตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเธอเพิ่งจะตัดสินใจครับว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมาขอนอนด้วยก็เลยรู้สึกประหม่าเลยครับเพราะว่าไม่เคยมีแฟนวันรุ่งขึ้นก็เลยโทรไปหาแฟนตัวเองแทนครับบอกฮัลโหลที่รักเธอจะมานอนบ้านฉันจริงๆใช่ไหมแฟนก็บอกใช่ช่วยซื้ออะไรมาป้องกันไว้ด้วยผู้ชายก็แบบรู้สึกซวยแบบก็กูไม่เคยอ่ะมันคือไซส์ไหนอะไรยังไงตัดสินใจครับไปถามแฟนพี่ดีกว่าและแล้วนะครับในตอนเที่ยงต่อมาตัวพระเอกก็ซื้อของตัวช่วยมาเลยฮะแล้วก็พูดกับนางเอกว่าเธอน่ะช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหมนางเอกก็บอกบ้าไม่ได้ของพวกนี้เขาไม่สอนกันผู้ชายก็บอกเฮ้ยขอลองละกันช่วยตัวเองสักครั้งเนี่ยนะฉันก็ยังไม่เคยก้มหัวไปเลยครับแบบงามๆนางเอกก็เลยรู้สึกแบบสงสารเลยครับเอ็นดู 30 และยังไม่เคยทำสักครั้งมันก็เริ่มเห็นใจแบบงั้นขึ้นมานั่งใหม่จะให้ฉันทำยังไงดีที่บอกว่าไม่เคยเนี่ยหมายถึงทำอะไรบ้างผู้ชายก็บอกคือว่าน้ำผมเนี่ยครับน่าสงสารขนาดให้มันพ่นน้ำเนี่ยครับผมก็ยังไม่เคยนางเอกก็บอกอ๋อถ้าเรื่องนั้นมันก็ basic เฉยๆพระเอกก็พุ่งตัวไปเลยครับบอกเฮ้ยเฉยๆเหรอครับมันต้องทำยังไงในระหว่างที่ขยับไปนะครับมือก็คือกุมและนางเอกก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเธอน่ะใจเย็นๆก่อนเธอต้องใจเย็นๆพระเอกก็บอกไม่ได้เลยครับตอนนี้ผมรู้สึกเกร็งชิบเป๋งก็เลยต้องยืนปลดออกมาเองครับนางเอกก็บอกโอ้ยสวยชิบเป๋งทำไมต้องมาเป็นกูด้วยก็คือเอาเป็นว่าเนี่ยแหละครับสาวให้น้องชายและหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยได้นะครับหนังก็ได้ตัดภาพไปในตอนดึกก็ไม่มีอะไรเลยครับพอกินข้าวเสร็จเนี่ยก็ลุกกลับไปที่ห้องนางเอกก็แบบติดใจเลยครับเห็นพระเอกกลับไปที่ห้องเนี่ยก็อยากจะตามแต่ก็ติดอยู่ตรงที่ว่าผัวเนี่ยครับยังกินข้าวอยู่ต้องรอล้างจานก็เลยต้องทนแบบอดๆอยากๆไปครับจนไปถึงตอนดึกพระเอกก็ยังไม่นอนนะนั่งอยู่ที่โต๊ะเฉยๆนางเอกก็ได้แอบเดินเข้ามาเลยครับโดยที่ไม่ได้เคาะประตูแบบเป็นยังไงจ้าหนูทำอะไรอยู่ล่ะทำไมไม่หลับไม่นอนพระเอกก็บอกคือเรื่องวันนี้ครับผมอยากพักก่อนรู้สึกหลอนๆนะครับเหมือนไม่ค่อยคุ้นชินนางเอกนะครับก็เลยได้ไปกอดแบบนิ่งๆบอกว่าถ้ายังไม่คุ้นชินเนี่ยนะเดี๋ยวฉันทำให้ใหม่แล้วก็ได้ถามต่อเลยครับว่าไปที่เตียงได้ไหมพระเอกก็บอกได้นางเอกก็จูงมือไปเลยครับจะไปถึงเตียงนอนคือครั้งนี้นางเอกไม่ได้สอนเลยนะครับนางเอกบอกให้พระเอกนอนเฉยๆแล้วก็ได้กระสวยกันไปเนี่ยครับกันไปต่อเลยพระเอกก็นอนเฉยๆเลยครับนางเอกก็ ทุยอ๋อมีฉากห้องน้ำด้วยนะครับลืมบอกแต่ว่าเอาภาพลงไม่ได้นะตัดภาพไปต่อเลยนะครับตกดึกในคืนถัดมานายเอกก็แบบว่าเหงาสิจ๊ะแต่ว่าผัวหลับอยู่คือตัวผัวเนี่ยครับแก่แล้วนะแล้วก็ของขาดมานานเหมือนกันกว่าจะทำได้แต่ละครั้งนะครับต้องเป็นวันหยุดจริงๆมาออยแบบถึงที่เลยนะครับตัวผัวเนี่ยยังไม่สนใจเลยหันหน้าหนีไปเฉยๆแบบกูหลับต่อนะนางเอกก็เลยต้องใช้วิธีนี้เนี่ยแหละจ้ะทุกครั้งที่ผัวหลับนะก็เลยต้องใช้วิธีนี้นางเอกเป็นคนที่ไม่กล้าออกไปไหนนะครับเพราะว่าถ้าออกไปปั๊บนะครับแล้วผัวจับได้เนี่ยคือเกมวันรุ่งขึ้นนางเอกก็เลยต้องนัดมาเองเลยครับตอนกลางวันกลางบ้านบอกขอโทษนะพอดีว่าเมื่อคืนเนี่ยฉันของขาดอยู่นานเพก็บอกเฮ้ยพี่ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพเลยสักคำพอดีว่าวันนี้นั้นนะครับแฟนผมจะมานอนบ้านนางเอกเลยได้ถามครับว่าระหว่างแฟนกับที่บ้านเธอจะเลือกใครเพก็บอกเลยครับว่าเธอไงเพราะผมก็ติดใจเธอแล้วเหมือนกันและจากนั้นนะครับหนังก็ได้กินเวลามือไปในรอบสุดท้ายพร้อมกับจับเล่นท่าไปในตอนบ่ายมันก็จับฉลามแหวกหมีกินรีแหกขาหนุมานเล่นท่าสีดาชอบดมยืนชมดมจบาจับดาตรีฉีกขายื่นหัวมาข้างหน้าแล้วมาประทับตาต่อเลยและหลังจากที่ทั้งคู่ทำอะไรเสร็จสับนะครับพระเอกก็บอกขอบคุณนะแล้วก็เดินจากไป ส่วนหนังก็ได้ตัดจบแบบ happy ending ครับก็ได้จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ spoil คลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ bye.
@OSAKA777